วันนี้เราจะมาคุยกันนะคะว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยส่งผลกับฮวงจุ้ยจริงหรือเปล่าค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
Talk Sense by Aur's Diary นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยแต่ว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ค่อนข้างที่
อืม
จะ
up to date นิด นึงเนาะ
up to date นิดนึง เป็นทางเลือกให้กับหลาย ๆ คนในบ้าน แล้วกันนะก็คือตอนนี้มันก็มีสิ่งที่เรียกว่าโซลาร์เซลล์ที่แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นอะไรที่เกินเอื้อมไปหน่อย
อืม
มันดูเข้าถึงยาก มันดูไม่มีความรู้ มันดูแบบจับต้องยาก แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะโซลาร์เซลล์เนี่ยกลายเป็นเหมือนกับว่าเป็นเทรนด์ใหม่แล้วกันเนาะ
อืม มันมีคุณภาพต่ำคุณภาพดี
อืม
มีแบบที่แอบเป็นหลังคาไปเลย ก็มีหลายรูปแบบ ทีนี้ก็แล้วแต่ว่าเงินถึงแค่ไหน ก็จับได้เนียนแค่นั้น
อืม
ใช้คำนี้ดีกว่า
ค่ะ
อันที่เห็นตรงๆเลยก็จะถูกหน่อย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยติดโซลาร์เซลล์เนี่ยส่งผลยังไงกับฮวงจุ้ย
อ่า แล้วส่งผลมากแค่ไหนใช่ไหม
ใช่ส่งผลดีหรือส่งผลเสีย
อ่ะก็ต้องตอบว่าโซลาร์เซลล์เนี่ย มันส่งผลต่อฮวงจุ้ยแน่นอนอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยส่งผลแบบไหนอ่ะต้องไปดูบุคคลหรือบ้านนั้นๆดีกว่าเพราะว่าในบางครั้งส่งผลแบบหนึ่งดีสำหรับคนหนึ่งส่งผลอี่กแบบหนึ่งไม่ดีสำหรับอีกคนหนึ่ง
อืม อืม ใช ต้องบอกว่าเราเนี่ยค่ะเพิ่งได้มีเคสมาจริงๆเลยนะคะคือเขาเนี่ยเอาโซลาร์เซลล์มาแก้ฮวงจุ้ยแต่ว่าอันนั้นมันต้องมีการดูกันมาก่อนเนี่ยค่ะแล้วก็บ้านเราเองเนี่ยบ้านมุกกะโนเนี่ยก็ติดโซลาร์เซลล์เหมือนกันค่ะก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถมาแชร์ประสบการณ์ได้นะคะเพราะว่าเราก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะได้เห็นการพัฒนาด้วยนะคะต้องเข้าใจก่อนว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยค่ะมันจะเป็นแผ่นแล้วมันก็จะดูดแสงใช่ไหมคะดูดรับพลังงานเข้ามาซึ่งจากความหมายของอันเนี้ยมันก็มีความหมายของตัวโซลาร์เซลล์อยู่แล้วนะคะซึ่งความหมายของการดูดแสงความหมายของการดูดพระอาทิตย์เนี่ยจะทำให้คนในบ้านมีลักษณะนิสัยยังไงคะ
อืม อืม อ่า จริงๆก็เหมือนเพิ่มธาตุไฟเข้าไปถามว่าคนบางวันที่เกิดเป็นธาตุน้ำอย่างเงี้ยดีกับเขามากไหมหรือดีกับบ้านแค่ไหนเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณเกิดวันอะไรด้วยนะ
อืม
ถ้าเกิดคุณเกิดวันที่เหมาะสมก็มันก็จะเพิ่มความทะเยอทะยานก็จะเพิ่มความเป็นผู้นำเพิ่มความมั่นใจในตนเองแต่ถ้าคุณเกิดวันที่มีพวกนี้อยู่แล้วอย่างเช่น
มันก็จะเกินไป
นนท์กับกัตอย่างเงี้ยนนท์กับกัตไม่ได้ติดไว้บนบ้านตัวเองเลยนะครับนนท์กับกัตเอาไปติดไว้บนบ้านน้องชายทีนี้เนี่ยทำไมถึงเอาไปติดไว้บ้านน้องชายเพราะว่าน้องชายพวกนนท์กับกัตเนี่ยน้องกันเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่ตอนแรกก็ค่อนข้างโลเลค่อนข้างติดเล่นไปหน่อยเราก็อยากเพิ่มความเข้มแข็งให้เราก็อยากเพิ่มความทะเยอทะยานเราก็อยากเพิ่มความมั่นใจในตัวเองให้ทีนี้เราก็เลยเอาโซลาร์เซลล์ไปวางไว้บนหลังคาน้องกันทีนี้เนี่ย
อืม ไปติดที่หลังคาของมัน
มันจะมี catch มาอยู่ตรงที่ว่าด้วยตัวห้องน้องเนี่ยออกแบบมาแล้วสีข้างในอ่ะมีผลฤทธิ์ร้อนอยู่แล้วพอมีโซลาร์เซลล์ที่เติมฤทธิ์ร้อนเข้าไปในบางครั้งถ้าน้องหลับไม่เต็มที่หรือพักผ่อนไม่เต็มที่เนี่ยน้องไม่สบายซึ่งช่วงหลังๆอะก็จะสังเกตว่าน้องอ่ะก็ค่อนข้างไม่สบายค่อนข้างถี่เพราะมันเล่นไม่นอนเลยนะครับแต่มันมั่นใจในตัวเองมากมากขึ้นนะ
อืม ใช่ ใช่มั่นใจในตัวเองมากขึ้น
แล้วมันก็ทะเยอทะยานมากขึ้นแล้วมันก็มีความมั่นคงทางความคิดมากขึ้นนิดนึงก็ยังดี
ไม่ค่อยโลเลแบบแต่ก่อน คืออันเนี้ยคือการที่เราเอาข้อดี
อ่า
มาใช้กับให้ถูกจุดถูกคน แต่ถ้าสมมติว่าเอามาเติมห้องนอนกันกับนนเลย ซึ่งเราสองคนเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองอยู่แล้ว เป็นคนที่พูดชัดเจน เป็นคนที่แบบกล้าตัดสินใจกล้าฟัน แล้วก็ไม่กลัวใครอยู่แล้ว ถ้าเอาสิ่งนั้นเนี่ยค่ะ มาเพิ่มให้พวกกัดอีก พวกกัดก็จะกลายเป็นปีศาจน้อยเลย ก็จะกลายเป็นคนที่แบบ
ไม่ฟังใคร
ไม่ฟังใครนะคะ เอาแต่ใจตัวเองนะคะ ไม่ฟังเหตุผล เอาอารมณ์เป็นหลัก เพราะอะไรคะ โซลาร์เซลล์เนี่ยค่ะ ให้คุณคิดสภาพพระอาทิตย์ คุณรู้ใช่ไหมพระอาทิตย์มันร้อน ความหมายของพระอาทิตย์คือการทะเยอทะยานนะ การมีความร้อนแรง การมั่นใจในตัวเอง การต้องเป็นที่หนึ่งนะคะ ความร้อน การแบบอยู่เฉยๆไม่ได้ การต้องขยับอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณเอามาเป็นโซลาร์เซลล์ ซึ่งแผ่นเนี้ยมันดูดสมมติคุณนอนอยู่นี่ คุณนอนอยู่นี่ เป็นภาพกราฟิกนั่นกันนะ คุณนอนเตียงนอนคุณ และข้างบนเตียงของคุณมีโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบนพอดี เท่ากับว่ามันก็จะดูดมา แล้วก็ลงไปที่ตัวคุณ
อืม
นะ คุณก็จะได้ลักษณะนิสัยนี้ไป ก็คือคุณก็จะมีความทะเยอทะยานมากขึ้นนะคะ มีการมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ซึ่งถามว่าอันเนี้ยเป็นข้อดีไหม ถ้ามันไปอยู่กับคนที่ไม่ค่อยมั่นใจ โลเล เป็นคนที่แบบตัดสินใจอะไรไม่ได้ แล้วเพิ่มตรงนี้ให้เขาอะเฮ้ย
มันก็จะโอเคไงใช่ไหม
มันก็จะดีนะถูกไหม แต่ถ้ามันไปเพิ่มให้กับคนที่มั่นใจตัวเองอย่างพวกเราอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่ดีหรือเปล่า กลายเป็นว่าของชิ้นเดียวกันเนี่ย
คือถ้าคุณปากแซบอยู่แล้วแล้วคุณเติมเข้าไปนี่ก็คือ
แซ่บกว่าเดิม
ใช
นะคะ
่
แล้วเดี๋ยวเราจะพูดให้ฟังว่าตำแหน่งไหนจะส่งผลอะไรบ้าง เพราะว่าการเข้าใจว่าหลายๆบ้านอาจจะไม่ได้มีบ้านเป็นตึกของใครของมัน
อืม
เพราะว่าบ้านปกติทั่วไปก็จะเป็นบ้านหนึ่งหลังใช้หลังคาเดียวกัน
อืม
แล้วก็แบ่งเป็นห้องๆ แต่บ้านพวกกัสมีเป็นหลังคาของใครของมัน ก็คือเป็นอาคารใครอาคารมันเลยนะคะ
ตึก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 เลยนะครับ
เราก็เลยสามารถใช้ข้อดีจากตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เล่าให้ฟังอีกอันนึงว่าทำไมเราถึงบอกว่าตอนนี้โซลาร์เซลล์ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็สามารถนำมาแก้ฮวงจุ้ยได้ด้วยนะ
อืม
คือมันจะมีเคสอยู่เคสหนึ่งรู้สึกว่าเคย on Talk Sense ไปแล้วนะ คือเราจะสังเกตว่าในเทปนั้นถ้าใครไปรับฟังย้อนหลังเนี่ย เราจะสังเกตว่าตำแหน่งผู้ชายที่นั่นนะคะ ตำแหน่งผู้ชายอ่อนกว่าผู้หญิง
อืม
แต่เขาเนี่ยค่ะดันมีลูกชาย เขาก็อยากจะให้ลูกชายเขาเข้มแข็ง อยากจะให้ลูกชายเขาเป็นผู้เป็นคน อยากจะให้ลูกชายเขา
เลเซไม่ปกเปียกนะ
ไม่ปกเปียกนะคะ สิ่งที่ทำคืออะไรก็เอ๊ะทำยังไงดีนะ ถ้าสมมติว่าจะต้องสร้างอาคารฝั่งผู้ชายให้มันสูงให้มันใหญ่ให้มันมีความสำคัญขึ้นมาเนี่ย
ไม่ดีแน่เลยอะไรเงี้ย
มันก็ budget สูงนะใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ
อืม
เพราะว่าคุณต้องสร้างใหม่หมดเลยนะคะ เราก็ไม่อยากแนะนำ แล้วก็เอาไงดีนะ ก็คุยกันมาเป็นปี 2 ปีแล้วนะ ว่าจะทำยังไงกับตรงนี้ดี จนเราติดโซลาร์เซลล์ที่บ้านเรา แล้วก็เรามาถามกัน ก็เลยแนะนำ มาก็เลยบอกว่ามันมีผลนี้นี่นา ถ้าสมมติว่าอย่างเงี้ยน้องการเห็นผลอย่างชัดเจนว่าเขามั่นใจขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็เอาโซลาร์เซลล์เนี่ยไปติดในตำแหน่งผู้ชายของเขา มันก็จะทำให้เด็กผู้ชายของเขาหรือฝั่งผู้ชายของเขาเนี่ย
develop ดีขึ้น
มีความมั่นใจขึ้น ได้ผลของตรงนี้ขึ้นไป ซึ่งอันเนี้ยค่ะมันสามารถแก้ฮวงจุ้ยได้เลยนะ จากแต่ก่อนต้องทุบบ้านต้องสร้างใหม่ กลายเป็นว่าตอนเนี้ยติดโซลาร์เซลล์ตรงนั้นเข้าไป เพิ่มความสำคัญ เพิ่มความทะเยอทะยาน คนเห็นค่ามากขึ้น คนมองเห็นว่าเป็นสิ่งสำคัญ อ้าว มันก็แก้ตำแหน่งได้นี่หว่าเนาะ
แต่ก็ต้องขอย้ำอีกอันนะครับว่า พอเป็นโซลาร์เซลล์ครับมันจะมีอยู่แค่2สีมั้งก็คือจะมีสีดำกับสีดำเขียว
มันจะมีโทนสีให้เลือกไม่เยอะ
ไม่มันไม่มีโทนสีเลยมันเป็นสีของเซลล์เลยใช่ไหมครับที่รับแสงอาทิตย์ทีนี้นะข้อเสียก็คือสำหรับบ้าน
ค่ะ
<laughs> เลยนะที่สีพวกนี้เป็นสีไม่ดี
มันอาจจะพังบ่อย
มันอาจจะพังเลยแหละไม่อาจจะพังบ่อย
ใช่อาจจะแบบไฟฟ้ารับไม่ดีบางบ้านที่แบบผลรวมออกมาแล้วสีดำไม่โอเคกับบ้านนะคะ
สีดำไม่โอเค ทีนี้เนี่ยเราก็รู้แล้วว่าบ้านไหนจริงๆบ้านเก่าที่พวกนนท์กัสเคยอยู่จริงๆก็สีเนี้ยไม่โอเคเหมือนกันถ้าเอาโซลาร์เซลล์ไปใส่บ้านนั้นก็คือ
ใช่ พัง
พังนะครับเปลืองตังเปล่านะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็มีคนถามมาว่าอ้าวแล้วโซลาร์เซลล์ที่เป็นแผงใหญ่ๆอันนี้เราเข้าใจแล้วแต่โซลาร์เซลล์ที่เหมือนอีลอนมัสก์ทำที่แบบเป็นกระเบื้องไปเลยอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า
ก็ต้องบอกว่าพอมันเป็นในกรณีนั้นไปเลยเนี่ยขึ้นอยู่กับทรงด้วยนะทรงของกระเบื้องก็มีผลเพราะว่าทรงของกระเบื้องที่เป็นโซลาร์เซลล์พวกเนี้ยนอกจากเป็นสีดำแล้วมีฤทธิ์ร้อนเพิ่มขึ้นแล้วพอมันเป็นดำกับร้อนแล้วมันมีลอนด้วย
ค่ะ มีลอนด้วยใช่ไหมคะ อารมณ์เสียง่ายแน่เลย
ทีนี้ก็จะอาจจะทำให้เกิดอารมณ์ที่แตกต่างกันออกไปของแต่ละคนที่อยู่ในบ้านต้องใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่ายังไม่เคยมีคนซื้อมาติดที่ไทยแต่เราเห็นบ้านที่ต่างประเทศติดค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ใช่ อืม
แล้วสิ่งที่เราเห็นเลยก็คือ อารมณ์คนในบ้านจะค่อนข้างขึ้นขึ้นลงๆนิดหนึ่ง
ขึ้นลงลง นะคะแต่ว่าอันนี้ที่เราเอามาทำเป็นเทปนี้เพราะว่าเราเห็นมา2เคสแล้วแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวนี้โซลาร์เซลล์ก็เป็นอีกทางเลือกนึงนะที่ใครๆก็อยากจะติดเนาะเผื่อคนจะติดคุณจะได้อ่ะเอาติดไว้หลังคานั้นหลังคานี้แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องไม่ใช่ว่าฟังเทปเราไปแล้วแล้วเราบอกว่าให้ติดฝั่งขวามือของบ้านค่ะแล้วสถาปนิกหรือว่าไอโซลาร์เซลล์
เผื่อคนจะติด
expert มาแล้วบอกว่าติดทิศนี้ไม่ได้เพราะแสงไม่เข้าคุณก็จะบอกก็จะติดทิศนี้เพราะว่าฟังเทปมาต้องติดทิศนี้คุณก็ต้องดูตาม
มาตรฐานนะครับ
มาตรฐานของโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะเพราะว่าถ้าคุณติดโซลาร์เซลล์แล้วคุณหันไปในทิศที่แสงไม่ลงหรือไม่ดีเนี่ยไม่มีประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องดูความเหมาะสมด้วยไม่ใช่แบบทู่ซีจะไปติดแต่ตำแหน่งนั้นเพราะอยากให้ตำแหน่งนั้นช่วยไม่ได้นะ
แล้วก็สำหรับบ้านที่จะติดโซลาร์เซลล์แล้วจะวางแบตเตอรี่เนี่ยก็ต้องดูแยกนะนนท์บอกให้แบตเตอรี่นี่อีกเทปหนึ่งได้เลยเพราะว่าเราคุยกันยาวเลยถ้าแบตเตอรี่
ใช่ เพราะว่าแบตเตอรี่มันคือการกักเก็บมันคือการรวบ่รวมอะเนาะแต่ว่าอันนี้มันคือการแบบรับโดยตรงเลยอ่ะที่นี้มาบอกตำแหน่งลูกเพจดีกว่าว่า
ใช ใช
ตำแหน่งไหนส่งผลอะไรบ้างเอาตำแหน่งหลักๆแล้วกันนะคะถ้าสมมติว่าคุณมีหลังคาบ้านแล้วคุณก็อาจจะต้องแบบดูตำแหน่งหรือจริงๆมันก็มีแต่หลังคามันไม่มีหลายตึกอะ
ตำแหน่งไหน ส่วนมากบ้านเนี่ยจะอยู่ตรงกลางเนาะถูกไหมแล้วก็จะทิ้งพื้นที่หลังบ้านไว้ถูกไหม
บอกไงเดีย อืม ใช่
แล้วก็จะมีพื้นที่หน้าบ้านที่เป็นโรงรถ
ค่ะ
คนหลายๆคนเนี่ยก็จะเริ่มคิดแล้วว่าอุ๊ยตรงหลังคาที่เป็นโรงรถอะเอาโซลาร์เซลล์มาติดดีกว่าไหม
ก็คือหน้าบ้านนั่นเอง
มันก็จะเป็นหน้าบ้านเป็นตำแหน่งหน้าบ้านหมดเลยทั้งโซนเนาะ
อืม
พอเป็นหน้าบ้านหมดเลยทั้งโซนเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดมีเด็กอยู่ในบ้านหรือคนที่มีอายุน้อยที่สุดในบ้านเนี่ยก็จะส่งผลให้กับคนคนนั้นน่ะมากเป็นพิเศษแต่ไม่ใช่ไม่ส่งผลกับคนทั้งบ้านนะครับแต่ตรงนั้นน่ะมากเป็นพิเศษ
ค่ะ อายุน้อยที่สุดในบ้าน อืม ใช่ เพราะว่าอันนี้สาเหตุที่ทำไมมันถึงส่งผลกับคนทั้งบ้านไม่ใช่แค่กับเด็ก
ก็คือ
สาเหตุที่มันต่างจากบ้านพวกกัสเพราะอะไรคะ เพราะบ้านกัสเนี่ยเรามีตึกของใครของมัน อย่างน้องกันเนี่ยที่เขาได้รับผลกระทบไป 100% เลยเพราะอะไรคะ เพราะว่าตึกนั้นมีแค่เขาอยู่คนเดียว มันก็จะเขาก็จะรับตรง
ใช่มันมีแค่มันอยู่คนเดียวจริงด้วยเออ
ใช่คือมันเป็นตึกที่มีเขาคนเดียวเลย ส่วนกักกะนนท์ก็มีอีกตึกนึง ม้าก็มีอีกตึกนึง น้ำมนต์ก็มีอีกตึกนึง คือบ้านของเราค่ะ มันเป็นแบบอาคารอาคารมันของใครของมัน แต่ถ้าบ้านที่คนทั่วไปอ่ะคือบ้านหนึ่งหลังแล้วอยู่ด้วยกันนะคะทำให้เวลาที่คุณติดโซลาร์เซลล์ไปเนี่ย
อืม
มันไม่ได้หมายความว่า อุ๊ย จะส่งผลกับเด็กและผู้ใหญ่ไม่ได้รับผลกระทบ ไม่ใช่นะคะ มันจะกลายเป็นว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะได้รับผลกระทบอาจจะน้อยกว่าเด็กนะคะ ถ้าโซลาร์เซลล์อยู่ด้านหน้านะคะ
อืม อืมหรือตรงกลางเนาะก็จะมีผลกระทบต่อผู้ใหญ่กับวัยรุ่นมากกว่าทีเนี้ยคำว่าผลกระทบในที่เนี้ยถามว่ามันดีหรือไม่ดีก็อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ตอนต้น
ตรงกลางก็ได้ ต้องดูนิสัยเดิมก่อนค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ด้านหน้าแล้วอยากให้ลูกคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองแต่ต้องอย่าลืมนะครับพอเขามั่นใจเขาก็จะเถียงนะ
ดื้อนะ
เขาก็จะดื้อนะเราก็ต้องมีเหตุผลนะ
ถ้าสมมุติว่าเขาเป็นเด็กที่ขี้อายอยู่แล้ว เป็นเด็กที่หยอมแหยม เป็นเด็กที่แบบไม่กล้าออกไปเจอคนข้างนอก
อย่างเด็กเกิดวันจันทร์ก็น่าจะใส่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
หรือเด็กเกิดวันเสาร์ที่แบบไม่ค่อยกล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถติดด้านหน้าก็อาจจะไม่ใช่ option ที่แย่เท่าไหร่ แต่ถ้าลูกของคุณเป็นวันพฤหัส
อืม
เป็นตัวจี๊ดอยู่แล้วเป็นตัวแสบอยู่แล้ว
เป็นวันพุธ
ก็อาจจะแบบเอาไว้ตรงกลางบ้านไหม ถ้าอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวมันจะแสบเกินไปจนควบคุมไม่ได้นะคะก็ถ้าเป็นข้างล่างก็จะส่งผลกระทบกับเด็กที่สุดอายุน้อยที่สุดในบ้านนะคะ
อืม ใช่
ถ้าเป็นช่วงกลางบ้านก็จะเป็นช่วงวัยรุ่นนะคะ
ก็วัยรุ่นขึ้นมา
อาจจะเป็นวัยรุ่นก่อนจบมหาลัยหรือช่วงมหาลัยนะคะ แต่ถ้าจะเป็นช่วงบนนะคะ หลังบ้านก็จะเป็นส่งผลกระทบกับผู้ใหญ่
วัยทำงาน ถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่มีความมั่นใจจนเกินไปก็จะบอกมันก็อาจจะไม่ใช่ข้อที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วว่าโอเคเราบ้านเนี่ยผู้ชายเป็นใหญ่แล้วเมียอยากจะเริ่มพูดบ้างเอาไว้ข้างหลังก็เป็นความคิดที่ไม่เสียเพราะว่าเราก็จะเท่าเทียมกันขึ้นมา
ไม่แนะนำนะ ใช่ ก็ได้ อาจจะด้านหลังอะ ใช่ ต้องดูด้วยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าบ้านของคุณมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่สูงอายุแล้วก็ค่อนข้างจ๊าบอยู่แล้ว
โอ้โห
ค่อนข้างดื้ออยู่แล้ว แล้วคุณไปเอาตำแหน่งโซลาร์เซลล์ไว้ด้านหลังบ้านอีกเนี่ย เขาอาจจะกลายเป็นแบบโคตรดื้อ <chuckles> ก็เป็นไปได้นะคะ
ซึ่งเราก็เจอมาครับเพราะว่าบนห้องนอนของม้าเนี่ย ก็มีโซลาร์เซลล์ครับจากที่แข็งอยู่แล้วตอนนี้ก็คือ
แข็งมากนะคะ
แข็งมากครับ
ต้องแบบหาไว้ต้องแบบหลอกล่อเยอะมากนะก็ดูค่ะ
ใช่
ทุกอย่างมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเอาไปปรับใช้อะไร แต่ว่าถ้าถามพวกกัสนะคะ เทปนี้มีคำตอบให้อย่างชัดเจนเลยว่า โซลาร์เซลล์ส่งผลกับฮวงจุ้ย และสามารถแก้ฮวงจุ้ยได้เช่นกัน แต่ก็สามารถส่งผลเสียได้เช่นกัน ขึ้นอยู่กับการใช้งาน
อืม
แล้วก็แล้วแต่บุคคลนะคะแล้วก็
หรือถ้าอยากรู้เรื่องแบตเพิ่มก็บอกเราได้นะเราเผื่อเราทำอีกเทปสำหรับแบตเตอรี่เลยแต่แบตเตอรี่ค่อนข้างแพงเนาะ
ใช่ ราคาสูงอยู่เป็นเทคโนโลยีใหม่ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกับ YouTube อ๋อ ไดอารี่ ด้วยนะคะ